ถือว่าค่อนข้างดีนะ มีการตกแต่งมากกว่า หนึ่งแสน บาท ก็ตกแต่งมาอย่างสุดสวยแล้วนะครับ ผมบอกเลยโช้คแน่นอนนี้ปรับได้ถึง เก้า ระดับสุดๆไปเลยนะครับสำหรับการนำไปออฟโรดนั่นเองนะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับปาล์มเอทีนะ ก็เป็นคลิปที่ สาม แล้วนะครับสำหรับ TOYOTA Revo คันนี้นะ ผมบอกเลยคุณสมบัตินี่ไม่ต้องพูดถึงนะ แต่งเต็มแน่นอนนะครับ นี่แค่ภายนอกนะ แต่งเต็มมาก ๆ เลยนะครับสำหรับ TOYOTA Revo สองจุดสี่ E Plus นะ เป็น สี่คูณสี่ แบบ Diff Lock นะครับ มาสี่ล้อนะ แล้วมีการให้ระบบอะไรหลายอย่างนะครับ ก็ดีไซน์ภายนอกถือว่าค่อนข้างดีนะ คันนี้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมตัวเครื่องยนต์กันดีกว่าสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ อยากจะบอกเลยนะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ เครื่องยนต์ธรรมดาไม่มีเทอร์โบมาให้ แต่คันนี้มีการตกแต่งมา มีเทอร์โบมาให้ เร็วแรงแน่นอนนะครับ สามารถทำแรงม้าได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแต่ถามว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า มันแรงแค่ไหนอะไม่มีใครรู้หรอกอ่ะผมบอกไป หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย หนึ่งร้อย มันแรงแค่ไหนอะมันเหยียบแค่ไหนอะไม่มีใครรู้นะครับ ผมบอกเลยคันนี้เหยียบ สองร้อย ยังโอ้โห ติดตีนอยู่เลยนะ ผมย้ำเลยว่าคันนี้เหยียบ สองร้อย ยังติดตีนอยู่เลยนะครับ แต่ทางที่ดีนะครับขับขี่กันอย่างไม่รวดเร็วมากนะครับ ขี่ปลอดภัยก็พอนะ แล้วก็มีการให้เบรก เอ บี เอส มาทางด้านนี้นะ ครบ สี่ล้อเลยนะครับและมีการเสริมมานั่นก็คือ ดี บี เอ นะครับ brake assist นะ ช่วยในการกระจายแรงเบรกนั่นเองนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับ การกระจายแรงเบรกนั้นทำให้รถไม่พลิกคว่ำและก็มี diff lock นะ ซึ่งช่วยกันหลายอย่างไม่มีการสูญเสีย balance ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ล็อกดีแน่นอนนะสำหรับเบรกนะครับและรถคันนี้นะ ผมจะบอกเลยช่วงหน้านี่ครับและทั้งคันนี้นะ มีการตกแต่งมากกว่า หนึ่งแสน บาทถึง เกือบ สองแสน บาทนั่นเองนะครับ แค่กระจังด้านหน้านะครับ ก็ตกแต่งมาอย่างสุดสวยแล้วนะครับ เป็นรูปเสือนั่นเองนะ tiger นะครับ แล้วก็กันชนหน้าตรงรุ่นของ Revo ค่อนข้างราคาแพงมากจริงๆนะครับ มีการให้ไฟเป็นไฟสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีการให้ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟ daylight นะ ให้มาครบไฟโปรเจคเตอร์นะครับ เทคโนโลยีปัจจุบันที่ให้มาค่อนข้างครบนะ ผมบอกเลยคันนี้สุดๆไปเลยนะครับสำหรับการนำไปออฟโรดนั่นเองนะสำหรับแม็กคันนี้นะผมอยากจะบอกเลยนะครับ มีการเปลี่ยนมานะครับ ตกแต่งมาอย่างสวยงามอย่างแม็กลูกโม่นะครับ ยางลูกซองอ่าไม่ใช่นะครับนะไม่ใช่ยางลูกซองนะครับ ยางเป็นยางออฟโรดนะครับ ยางสายลุยที่ไม่มีทางติดหล่มแน่นอน ผมกล้าการันตีว่าไม่มีทางติดหล่มแน่นอนนะครับสำหรับช่วงล่างทางด้านหน้าอีกนะครับ มีการตกแต่งโช้คมาโช้คแนวตั้งนะ ผมบอกเลยนิ่มนวลนะครับ และสามารถลุยออฟโรดได้ทุกที่แน่นอนสำหรับด้านข้างนะครับ ก็มีการให้บันไดมานะ บันไดปีนมานะครับ และก็กันชนนะ ผมบอกเลยคันนี้นะครับ ขี่คู่กับใครนะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะโดนชนนะครับ รถเราไม่เป็นอะไรแน่นอน อันนี้กล้าการันตี และดีไซน์ด้านหลังนะครับ มีการตกแต่งมาพร้อมนะ roll bar คันนี้ตกแต่งมาพร้อมโดย Revo นะ เป็น roll bar แท้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ มีการให้กันชนหลังมานะกันชนหลังตรงรุ่น Revo นะ แล้วก็มีการให้ที่ลากมานะครับ ท่านอยากไปตะลุยป่าแค่ไหนนะครับ อยากเอาอะไรไปลาก ลากได้แน่นอนไม่มีหลุดแน่นอนนะครับสำหรับไฟท้ายนะก็ผมบอกเลยนะครับ ไฟท้ายค่อนข้างสวยงาม ตกแต่งกรอบมาอย่างสวยงามของ Revo นะครับสำหรับช่วงล่างนะครับ ผมบอกเลยนะ ที่ผมต้องมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าช่วงล่างคันนี้เยอะมากจริง ๆ นะ เยอะมากจริง ๆ เอาง่ายๆแค่ปลายท่อตรงหน้าผมแค่นี้สองเส้นนี้นะครับ เป็นสองเส้นนะครับไทเท แบบต่อเดียวไม่มีการเชื่อมใดๆมาทั้งสิ้นนะ แล้วก็ ด้านล่างนี้นะครับนะ มีโช้ค เอ ซี Twin Arm นะครับ ผมบอกเลยโช้คนี้นะครับ ได้ความเป็นนิยมอันดับสูงในประเทศไทยโช้คอันดับต้นๆนะครับ มีการให้โช้คแนวนอนมาอีกนะ ผมบอกเลยโช้คแนวนอนนี้ปรับได้ถึง เก้า ระดับ ให้ความนิ่มนวลถึงที่สุดนะ มีการให้ยางอะไหล่มาด้วยนะครับ ผมบอกให้นะ คันนี้นะครับ ด้านล่างถือว่าเฉียบสุดๆนะ เฉียบสุดๆ ท่านลองไป search ดูได้นะครับ เอ ซี Twin Arm นะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะครับ แต่ช่วงล่างดีจริงๆ อันดับต้นๆของประเทศแน่นอน กล้าการันตี คันนี้นะครับ มีการให้ระบบขับสี่มานะ ไม่ว่าจะเป็นนะครับขับสี่แบบ High นะ หรือแบบ Low นะครับ เวลาเราติดหล่มนะ เราก็ปรับเป็นโหมด Low ได้นะครับ เพื่อใช้ขับสี่แบบ Low นะ ผมบอกเลยคันนี้สุดๆนะครับ หน้านะครับเป็นแบบดำ piano black นะ ส่วนเรื่องของเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังแท้นะครับ ซึ่งให้มาค่อนข้างดีทีเดียวเบาะหนังแท้นะครับ ก็จะช่วยในการรักษาง่ายนั่นเอง ส่วนเรื่องของพรมนะผมบอกเลย โคตรสวยนะครับ เป็นพรมที่ปักมาด้วยด้ายแดงนะ อย่างกับ X Series นะครับ ซึ่งโอ้โหคันนี้สวยกว่าเยอะนะครับ นี่คือการ test drive ของ TOYOTA Revo สี่คูณสี่ นะครับ ซึ่งผมบอกเลยเร็วแรงทะลุนรกสุดๆนะครับ แล้วก็ดีไซน์ด้านในนะครับ ผมบอกเลยนะ ค่อนข้างครบจอนะครับ มีการให้จอเป็นจอมัลติมีเดียนะครับ ให้ audio มานะ ให้ Navigator มานะครับ เรื่องของ Navigator ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เรื่องซาวเสียงนะครับ ผมบอกเลยนะนี้มีการตกแต่งเรื่องเสียงมานะครับ มีการให้กล่องเสียงมานะครับ ผมบอกเลยดังกระหึ่มแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของแอร์นะครับ เป็นยังเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะ ซึ่งผมบอกเลยเย็นนะครับ ยู เอส บี ก็มีการให้มานะ ยู เอส บี มีการให้มา หนึ่ง ตัวด้วยกันนะครับ คันนี้มีปลั๊กไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะ รวมกันแล้วมีปลั๊กไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็นะครับอาจจะเป็นเกียร์ manual นะครับ ซึ่งเดิมๆแล้วเกียร์ manual ตัวนี้ได้ถึง หก speed นะครับ แต่ผมบอกเลยคันนี้แต่งมา โอ้โห หก speed เอาไม่อยู่จริงๆนะ แล้วก็มีการให้ Eco Mode นะ Eco Mode ของ TOYOTA นะครับ แล้ว Power Mode นะ Eco Mode ก็ช่วยในการประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ Power Mode นะครับ ช่วยในการเร่งความเร็วนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมอยากจะบอกเลย TOYOTA Revo นะครับ สองจุดสี่ E Plus คันนี้นะ สี่คูณสี่ นะครับ ผมบอกเลยว่ารีวิวกันไปเต็มที่นะ เต็มที่เต็มเหนียวนะครับ ซึ่งราคาตกแต่งนี้เรือนแสน และจริงๆนะครับ ผมอยากจะบอกเลยราคาคันนี้ค่อนข้างถูกนะ ราคาคันนี้ค่อนข้างถูกนะครับ ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ ไม่เอาอะมันแพง โยนทิ้งนะครับ ราคาจะเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่านี้นะครับ ราคาเหลือเท่านี้นะ คุณว่าถูกไหม คุณว่าถูกไหม ถ้าคุณว่าถูก คุณรีบจองเลยนะครับนะ ราคาที่เราลดให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ยังไงก็ตามนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูทุกท่านนะครับนะ ก็วันนี้คำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับนะ ฝากกดติดตามนะครับที่ช่อง เอ ที Channel ทางช่องทางด้านล่างนี้นะครับนะ แล้วก็ถ้าใครรีบร้อนนะครับ อยากได้เบอร์โทรด่วนทางด้านล่างเหมือนกันนะครับนะ วันนี้ขอจากตัวลาเพียงนี้ บ๊ายบาย